ถ้าคุณเป็นผู้เริ่มทำเสื้อผ้าขายในอินเทอร์เน็ต หรือตั้งร้านเล็กๆ ยังไม่มีความรู้เรื่องการผลิตมากนัก เรายินดีให้คำแนะนำและให้คำปรึกษา มาแต่ตัวกับหัวใจแฟชั่น นอกจากนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่เรา ถ้าลูกค้าท่านใดกำลังประสบปัญหาช่างออกงานไม่ทัน หรืองานไม่ทันขาย ที่จำนวนเยอะๆต่อแบบ ลองปรึกษาเราได้ 085-359-0250
ในการทำการ์เมนต์สมัยนี้หลายๆโรงงานได้พัฒนาจากการออกแบบขีดขีดเขียนเขียนลงแผ่นกระดาษ มาเป็นการทำงานบนคอมพิวเตอร์กันมากขึ้น ทำให้การออกแบบบนแผ่นกระดาษค่อยๆหมดความสำคัญไป เพราะการทำการ์เมนต์คือการออกแบบครั้งเดียว แต่มีการสั่งตัด ทำเป็นเสื้อผ้าเป็นร้อยเป็นพันชิ้น ใช้โปรแกรมมันดีอย่างไร มีข้อเสียอย่างไร เหมาะกับใคร
เหมาะสำหรับร้านตัดเสื้อทั่วไป รับงานหน้าร้านไม่เกิน 50-100 ชุด ส่วนใหญ่เจ้าของร้านจะทำเอง เป็นร้านตัดเล็กๆ มีลูกน้องตัดเย็บ 3-5 คน หรือร้านการ์เมนต์เล็กๆ ถึงขนาดกลาง แถวประตูน้ำ โบ๊เบ๊ ส่วนใหญ่จะจ้างช่างตัดหรือช่างออกแบบเสื้อผ้า ส่วนใหญ่เจ้าของร้านจะไม่ทำเอง เพราะอาจจะไม่มีเวลามากพอในการตัดเสื้อผ้า หรือออกแบบเสื้อผ้า ใช้การบริหารงานอย่างเดียว ดังนั้นช่างตัดจึงมีความสำคัญมากในการออกแบบเสื้อผ้า เสมือนเป็นหัวใจของร้าน เหมือนทำร้านอาหารก็จะขาดพ่อครัวไม่ได้ หรือเปลี่ยนพ่อครัวบ่อยๆ รสชาติอาหารก็จะต่างออกไป การเม้นใหญ่ๆ ยิ่งต้องใช้ ส่วนใหญ่จะใช้โปรแกรมในการออกแบบเสื้อผ้าอยู่แล้ว เพราะสามารถควบคุมต้นทุนต่างๆได้ เช่นการวางผ้าอย่างไร ให้สูญเสียน้อยที่สุด หรือประหยัดมากที่สุด ใช้ระบบคุมคนไม่ให้ความสำคัญกับช่างตัดหรือช่างออกแบบเท่าไหร่ ส่วนมากช่างตัดหรือช่างออกแบบจะค่อนข้างเล่นตัว หรืองอแง และก็หาช่างตัดค่อนข้างยาก ผมคิดว่าการเม้นเล็กๆทั่วไปน่าจะเจอปัญหาเรื่องคนคล้ายๆกัน
ส่วนตัวคิดว่าถ้าเราอยากให้องค์กรเราโตขึ้น หรืออยู่ได้นาน ก็ควรหาโปรแกรมมาไว้ใช้งาน ดีกว่าพึ่งช่างตัด หรือช่างออกแบบอย่างเดียว โดยให้ระบบคุมคน ไม่ใช่คนคุมระบบ ส่วนเรื่องการใช้โปรแกรมต่างๆ ว่าน่าจะศึกษาได้ หรือหาคนมาทำการออกแบบเสื้อผ้า โดยใช้โปรแกรมน่าจะง่ายกว่า หาคนตัดหรือช่างออกแบบ ถ้าโปรแกรมนั้นมีราคาต้นทุนไม่สูงจนเกินไป สงสัยสอบถามได้ที่ 085-359-0250